สวัสดีฮะ อยู่กับช่อง ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ เอ่อ งาน นี่ฮองล่าฮองล่าซีวิกตาตู อี เค นะครับ เอ่อ วางเครื่องแล้ว ลองวิ่งแล้วนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเก็บงานเรื่อง เอ่อระบบแอร์นะครับ พอดีระบบไฟแอร์รวน สายไฟก็ชุดเดิม เติมน้ำยาแอร์แอร์ไม่ทำงาน <laughs> แต่เอาไปลองวิ่งมาแล้วนะ เกียร์เปลี่ยนครบดีนะครับเอ่อ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูซิ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง จอไมค์ก็ยังไม่ได้ใส่เลย เอา ครับ สตาร์ทเครื่องแล้ว ไปลองขับมาแล้วนะเมื่อวาน ก็มีบัวหม้อลมเบรกมันแข็งนะ เหมือนหม้อลมเบรกเริ่มเสื่อมสภาพนะ ตัวเนี้ย ดูดลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้เครื่องติดแล้วนะ เอ่อก็จะมีเก็บงานเรื่องพวกลูกรอกแอร์นะครับ พวกลูกรอกตั้งสายพานอาจจะดังนะ หม้อน้ำตัวนี้ อาจจะได้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสังเกตนะ สังเกตที่ตัวฝาเห็นนะ ถ้ามองเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเบี้ยวๆหน่อยนะ แต่มันก็ไม่รั่วนะ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวถ้าผ่านเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็จะ เอ่อเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้จะเป็นน้ำเปล่าอยู่ เป็นน้ำเปล่า เอ่อน้ำมันเกียร์เติมแล้วลองขับแล้วแล้วก็น้ำมันเครื่อง flushing เรียบร้อยนะครับ flushing แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไป เหลือก็จะไล่แค่ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์แค่นั้น ส่วนถาดแบตนี่หายากมากเลยโอ้ หาลำบากมากเลยถาดแบต เครื่องติดหมดแล้วนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวจะไปลองวิ่งอีกสักรอบสองรอบ แล้วเหมือนรถนี่มันจะเขาเรียกมัน เอียงไม่เท่ากันด้วยนะ <laughs> นะครับ แปลกๆ เดี๋ยวไปลองใหม่นะครับ เดี๋ยวทำแอร์ก่อน ทำระบบแอร์ก่อนนะ เหมือนไฟมันไปรวนตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเช็คใหม่นะครับ ขอบคุณมากเลยฮะ สวัสดีครับ